เรียนท่านคณะกรรมการ พวกเราโรงเรียนปฐมวิทยาคารสพป พระนครศรีอยุธยา เขต1
ขอนำเสนอ
โครงงานคุณธรรม
เรื่อง ลูกปฐมรวมใจ
จิตอาสา
ทำความดี
ถวายในหลวง
วัตถุประสงค์ 1. เพื่อปลูกฝังนักเรียนทำความดีด้วยหัวใจ
2. เพื่อส่งเสริมให้นักเรียนเกิดจิตอาสาในลักษณะบวรสัมพันธ์ บ้าน วัด โรงเรียน
3. เพื่อให้นักเรียนมีคุณธรรม มีความซื่อสัตย์สุจริต
วิธีการดำเนินงานผ่านกิจกรรมจิตอาสาดังนี้ 1. กิจกรรมทำเวรประจำวัน เราไปชวนพี่ๆน้องๆทำเวรกันเถอะ ไปกันเลย ทำเสร็จแล้วไปกันต่อ
จิตอาสาตักข้าวให้น้องๆ
2. กิจกรรมจิตอาสาทำความสะอาดวัด เด็กตื่นทำไม่ติดแกม เย้
3. กิจกรรมจิตอาสาพาน้องข้ามถนน
น้องๆปลอดภัยไปกันต่อ
กิจกรรมที่ 4
กิจกรรมจิตอาสาดูแลผู้ป่วยผู้สูงอายุที่อนามัยไปกันเลย
หลักธรรม ทุกข์ สมุทัย นิโรธ มรรค
คำสอนในหลวงจิตอาสาทำดีด้วยหัวใจ ผลการดำเนินงาน
ผลการดำเนินงาน นักเรียน
มีคุณธรรม
มีจิตอาสา ชุมชน สะอาด น่าอยู่
ทั้งหมดนี้ คือโครงงานคุณธรรม เฉลิมพระเกียรติ ถวายในหลวง โรงเรียนปฐมวิทยาคาร ขอบคุณค่ะ